เลือกตั้งสนามต่อไปชื่อฟังดูเล็กแต่จริงๆแล้วสำคัญมากคือเลือกตั้งเทศบาลเมืองและเทศบาลนคร เทศบาลจะมีอยู่ 3 ระดับ ถ้าเจริญน้อยสุดเรียกว่าเทศบาลตำบล เจริญกลางๆก็จะเรียกว่าเทศบาลเมือง และถ้าเจริญสุดๆก็จะเรียกว่าเทศบาลนคร ถ้าถามว่าเทศบาลสำคัญแค่ไหนลองดูงบของเทศบาลนครเชียงใหม่ ปีล่าสุดประมาณการงบประมาณไว้ถึงเกือบ 2,000 ล้านบาท ตัวเลข 2,000 ล้านบาทนี้ใช้แค่ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ซึ่งกินพื้นที่ไม่เยอะ ยังไม่ครอบคลุมอำเภอเมืองเชียงใหม่ทั้งอำเภอเลยด้วยซ้ำถ้าเทียบกับลำพูนที่พรรคประชาชนได้ตำแหน่งนายกอบจมาอันนั้นมีงบประมาณแค่ 400 ล้านบาทสำหรับใช้ทั้งจังหวัด หรือพูดอีกอย่างคือเทศบาลนครเชียงใหม่ที่มีพื้นที่แค่เล็กๆเล็กกว่าอำเภอเมือง มีงบประมาณที่มากกว่างบประมาณลำพูนทั้งจังหวัดถึง 5 เท่า และพอพื้นที่เล็กแต่งบประมาณเยอะการทำงานก็จะโฟกัสได้ตรงจุดมากกว่า สามารถทำผลงานอะไรที่ออกมาเป็นชิ้นเป็นอันแล้วก็เห็นได้ง่ายมาก และถ้ามองในแง่ยุทธศาสตร์ของพรรคประชาชน เทศบาลเมืองและเทศบาลนครเป็นสนามเลือกตั้งท้องถิ่นที่พรรคมีโอกาสชนะมากที่สุดแล้ว เพราะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคือคนเมืองแบบเนื้อๆเน้นๆซึ่งเป็นฐานเสียงของพรรคมาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่แล้ว อันนี้จะแคบกว่าสนามเลือกตั้งซ่อมสสพิษณุโลกเขต1อีก เพราะอันนั้นคืออำเภอเมืองทั้งอำเภอซึ่งรวมถึงขอบนอกของอำเภอที่ไม่ใช่คนเมืองด้วย แต่เทศบาลเมืองและเทศบาลนครคือเขตเมืองแบบเมืองจัดๆเลย ปฏิเสธไม่ได้ว่าสนามเลือกตั้งอบจที่ผ่านมาพรรคประชาชนทำได้น้อยกว่าที่คาดการณ์สนามเทศบาลจึงเป็นโอกาสในการเรียกศรัทธากลับมาเป็นสนามที่สำคัญมาก ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดพรรคประชาชนควรจะชนะสนามนี้ในจำนวนที่พอสมควร แต่ถ้าเป็นเขตที่สสทำผลงานได้ไม่ดีพอก็น่ากังวล เพราะคนเมืองที่อยู่ในเขตเทศบาลอาจจะลังเลที่จะสนับสนุนพรรคประชาชนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หวังว่ากกตจะไม่ทำอะไรแปลกๆอีก อย่างเช่นจัดเลือกตั้งวันจันทร์ แล้วเจอกันในอีกประมาณ 3 เดือนกับสนามเลือกตั้งเทศบาล